สวัสดีค่ะนะคะ เนื่องจากพี่จะไปวัดใช่ไหม พี่ก็เลยพาน้องเฟสมาร้าน ของทุกอย่างเขามีเหมือนเขามีตั้งแต่ของเล่นของใช้ทุกอย่างเลยเนาะทุกคนอยู่ชั้น จี พันทิปเนาะ ก็แวะมาได้ วันนี้พี่ก็จะสอนเสกยอดกลางอากาศวันที่สองนะคะ ที่พี่ทำช่อง YouTube นะ พี่ก็แบ่งปันใช่ไหม ถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนาะแล้วก็มีพี่มาสนใจสบู่นาดากับเรา หรือเราก็เคยขายกระเป๋าดักซับเราก็คิดก็เชื่อแบบนั้นแหละค่ะ วันนี้ถ้าเราจะมาขายของใน Facebook หรือ YouTube หรือ TikTok ก็ช่างนะคะ หรือเพจ ให้เราใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ให้เราเชื่อก่อน เชื่อก่อนว่าเราได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ให้เราเชื่อว่าวันนี้การที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างบนโลกออนไลน์อ่ะ ต่อให้วันนี้เราไม่มีทุนใช่ไหมหรือเรามีทุนก็ช่าง ถ้าเราตั้งใจทำมันจะมีคนมาสนใจมาซื้อสินค้าเราแน่นอน และผลสุดท้ายพี่ก็ขายได้เนาะพี่เขาก็โอนเงินประมาณเจ็ดวัน พี่ก็รู้สึกเลยว่าช่อง YouTube ตอนนี้มีคนดูเยอะขึ้นนะ <laughs> นิดก็เลยไม่อยากจะแบบ พลาดในการแบ่งคลิปต่างๆ ช่วยให้ทุกคนได้มีรายได้ดีๆไปด้วยกันนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช่ไหม คุณมาใช้สบู่นาดาค่ะ ใช้ดีเห็นผลนะคะ คุณก็มาเปิดบิลขั้นต่ำกับเราใช่ไหมสิบก้อนสี่ร้อยห้าสิบเอาไปลองใช้ ใช้ดีเห็นผล ถ้าขายก็ได้กำไรสามร้อยห้าสิบแต่ที่สำคัญนี่เป็น rate ขั้นต่ำนะ มันมี rate นะคะ rate สองพันขึ้นกำไรสองพันค่ะ ลงทุนประมาณพันแปดกว่าบาท ได้กำไรสองพันเนาะ เออ มันดีไหมล่ะ เอาเวลาที่เราหลังจากเลี้ยงลูก หลังจากการที่เราทำงานประจำมาทำก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นสำหรับใครที่อยากจะวางแผนมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ ก็ติดตามเราไว้พี่ก็มีผลลัพธ์ในการขายของออนไลน์ค่ะนะ ขายเก่งมากนะคะ แล้วก็ขายได้จริงด้วย แล้วพี่สามารถเทรนให้คุณขายดีขายปัง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณอยากทำนะ ติดตามเราไว้ แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าของเราที่เราลงในช่อง YouTube นะ ตั้งแต่เจลลี่ไฟเบอร์ สบู่พิงเลดี้ สบู่นาดา แล้วก็กระเป๋านะคะ อ่ะ กระเป๋าดักซับนะคะสำหรับสบู่พิงเลดี้เป็นสบู่ที่ลดกลิ่นคันตกขาวค่ะเพื่อนๆ อ่ะนะคะ ที่เราขายเนาะ กระเป๋าก็ใส่ตังค์ได้ถึงสี่แสนบาท เอาไว้ซื้อโปรแกรมจิต ในเรื่องของความสุข ค้าขายดีโชคดีมีโชคลาภเสริมความร่ำรวยให้กับคนที่ได้ใช้ค่ะ รวยแล้วก็รวยอีก หรือยังไม่มีก็จะมีแล้วมีอีกค่ะ นะ แล้วส่วนเจลลี่ไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องของ ระบบขับถ่ายสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายนะ ท้องผูกอึดอัดแน่นท้องต่างๆ ขับถ่ายยากขี้ยากขี้แข็ง เอาไปทานแล้ว หนึ่งซองเห็นผลค่ะ เราทานมาสามกล่องเนาะ พี่ก็อยากจะบอกต่อว่า ถ้าวันนี้คุณอยากสุขภาพดี อยากหายจากอาการท้องผูกให้เอาไปทานเนาะทุกคน อาจจะปิดจมูกพูดนะ เพราะมันอยู่ที่สาธารณะ เดี๋ยวเขาว่า อ่ะ หรือวันนี้ เราอยากจะ เนี่ย เรา เข้ามาร้านของแบบนี้ใช่ไหม ที่เราที่เขตของเรามีอ่ะ หรือร้านของชำใช่ไหม ให้เราอ่ะ ก็อันไหนที่เราชอบใช้อยู่ประจำอ่ะ เราก็หาอันนั้นไปขายก็ได้ ไปเสกยอดกับอากาศ ไปโพสต์ลงเฟซบ่อยๆบ่อยๆ หนึ่งถึงเจ็ดวัน กล้าการันตีเลยว่าคุณจะขายได้ หรือบางคนสามวันพี่สามวันขายได้เลย พี่ขายสบู่พิงค์เลดี้สามวันขายได้เลยค่ะ เนี่ยคุณจะหาเงินได้แค่นี้เอง บนโลกออนไลน์ยุคสมัยนี้มันหาเงินง่ายมาก แต่ขอแค่คุณมีความจริงใจซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้ววิธีการขายล่ะขายยังไงพี่นิดเนาะจะเล่าให้ฟัง ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าค่ะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง เนี่ยเหมือนพี่นิดเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าสินค้าของพี่มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ แค่นั้นนะหรือว่าเราสมมติยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราขายรถใช่ไหมอ่ะ เรามีร้านขายรถยนต์ใช่ไหมรถของเล่นเด็กอ่ะยกตัวอย่างเช่น เราก็ถ่ายรูปคู่กับรถของเล่นเด็กแบบเนี้ยเออ เราก็แอดหาแม่ที่มีลูกอ่ะ อ่ะ แล้วเราก็ขายทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเราก็ได้ขาย เน้นเราเป็นพรีเซนเตอร์เหมือน เหมือนเราเป็นดาราไปเลยนะคะ เรารีวิวเองทุกอย่าง คุณก็จะได้ขายทุกอย่าง อ่ะ คุณต้องเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส อ่ะ คุณมีอะไรที่อยู่ในบ้านคุณที่สามารถเอามาโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก ได้ทำเลย แล้วก็หาลูกค้าทุกวันวันละห้าคนสิบคน ต่อไปพอคุณทำต่อเนื่องมากกว่าสามเดือนขึ้นไป คุณก็จะมีฐานลูกค้าของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Facebook หรือว่าเพจ ทำไมถึงต้องทำเพจ เพราะว่าเพจสามารถมีคนติดตามเราได้มากกว่าหนึ่งล้านคนค่ะ อ่ะ วันนี้ใครที่ยังไม่มีเพจ ต้องเริ่มทำเพจได้แล้วนะคะ เห็นไหมที่คุณไปติดตามดาราต่างๆอ่ะ เขาก็ใช้เวลาการสร้างตัวตนมามากกว่าหนึ่งปีค่ะ อ่ะ ไปลูกไป อ่ะ ลูกชายจะให้ไป อ่ะ เชื่อก่อน คิดว่าได้ก่อน คิดว่าได้ตังเข้าก่อน อ่ะ คุณต้องการให้ตังเข้าเท่าไหร่ ต่อวัน ต่อเดือน ต่อปี แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็มีความสุขในการลงมือทำคิดดีพูดดีทำดีระหว่างทางห้ามไปนินทาใครห้ามไปยุ่งกับใครเด็ดขาดถ้าใครมาสายมูอ่ะแล้วคุณจะปัง อ่ะถ้าวันนี้คุณมาสายมูคุณต้องปฏิบัติด้วยนะ คุณคุณมูเป็นแสนเป็นล้านแต่คุณไม่ปฏิบัติไม่ปังนะคะ เราต้องคิดดีพูดดีทำดีไม่ไปนินทาชาวบ้านด้วยไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่ต้องคิดลบ รับรองปังนะ จะอยากถูกหวยก็ถูกหวยแต่ถ้ายังไปนินทาคนอื่นอยู่ไม่มีทางถูกหวย ไม่มีทางปังบอกเลยค่ะนะนี่คือเรื่องจริงนะเออตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะเราไม่ได้เอาหน้าพระพุทธเจ้ามาอยากให้คุณมานับถือเราหรอกแต่เราอยากจะบอกว่า มันเป็นความจริงของชีวิตค่ะอ่ะถ้าวันนี้อ่ะคุณ คุณอยากเฮงอยากปังอยากรวยใช่ไหม คุณเอาเวลาทั้งหมดไปนินทาชาวบ้านหรือคิดลบอ่ะมันไม่มีทางประสบความสำเร็จ เราเอาเวลามาพัฒนาสมองอารมณ์ตัวเองให้มีความสุขลงมือทำทุกวันรับรองกล้าการันตีคุณอยากได้เงินเท่าไหร่บนโลกออนไลน์หาได้ ขอแค่ตั้งใจทำทำทุกวันทุกวัน ถ้าวันนี้เงินห้าบาทสิบบาทร้อยบาท คุณยังดูถูกเลยอ่ะ ต่อให้เงินแสนเงินล้านก็มีเท่าไหร่ก็หมด ถ้าพ่อคุณไม่เห็นคุณค่าของเงิน อ่ะวันนี้ทุกคนต้องเห็นเห็นคุณค่าของเงินค่ะตั้งแต่บาทเดียวสองบาทคุณต้องรักเขา เงินที่มีอยู่ก็จะไม่หมดอ่ะ วันนี้กำไรร้อยเดียวคุณก็บอกว่ามันน้อยไปอ่ะ มันซื้อน้ำมันได้ไหมอ่ะซื้อน้ำประปาซื้ออะไรนะ ซื้อขนมลูกได้ไหมซื้อนมลูกได้ไหมซื้อแพมเพิร์สได้ไหมเงินหนึ่งพันบาทซื้อได้แต่ทุกคนก็มีข้ออ้างมีข้ออ้าง สารพัดเลยนะ ว่าเออ เลี้ยงลูกก็ไม่ไหวแล้ว ทำไม่ได้หรอกหรือทำงานประจำก็เหนื่อยพอแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำอ่ะอะไรประมาณเนี้ย อ่ะก็ทั้งทั้งที่ว่าชีวิตเราอ่ะมันติดลบอ่ะเท่านี้อยากปลดล็อกชีวิตก็ต้องขยันกว่าคนอื่นน่ะ แม่มาดูนี่มาดูนี่นี่มาดูดิเนี่ยมันสวยจังเลยเนี่ยหลอกลูกก่อนมานี่ละ ดูดิตุ๊กตาน่ารักไหมดูดิมาดูตัวนี้แล้ว มาดูมีไดโนเสาร์มาดูก่อนลูกนี่เอาตัวไหนดีวะ <laughs> ตั้งขวาโลกให้อารมณ์ดีก่อนไหน ดูดิโอ้โหดูดิตัวไหนว่ามัน เฮ้ยนี่มันตัวเท่าไหร่อ่ะดูราคาดิ เนี่ยเห็นไหม เออการใช้กฎแรงดูดถ้าเราดูราคาเราก็ผิดพลาดไปเหมือนกันเหมือนกันแหละทุกคน ก็ห้ามดูราคา ถ้าซื้อซื้อเลยเนาะ แล้วก็บอกจักรวาลนะ นี่ โอนตังให้ ซื้อของเล่นลูกก็เยอะหน่อยนะ พอช่วยช่วยพวกคุณแล้วก็ตื่นรู้อะไรแล้วก็ ให้พี่นิดมั่งคั่งด้วยนะเออ จะได้มีเงินซื้อลงทุนได้เยอะซื้อของเล่นให้ลูกเยอะๆนะพี่จะได้มีแรงค่ะถ้าลูกพี่มีความสุขทุกคนก็จะมีรายได้ไปเยอะๆด้วยกันค่ะเออนะทุกคนจะได้ รวยๆไปด้วยกันนะคะ <laughs> ทีนี้ก็พูดเล่นเหมือนกันแหละ เหมือนเนี่ย ลูกเราสำคัญมากค่ะ ถ้าวันนี้เราทำให้ลูกมีความสุขค่ะ คุณก็มีความสุขเช่นกันนะทุกคน อย่าไปด่าแต่เขาว่า เฮ้ย ประหยัดประหยัดหน่อยสิลูก เงินหายากอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่เลย คุณเป็นแม่คุณต้องขยันหาเงินให้เก่ง อ่ะ คุณอย่าไปด่าว่าแต่ลูก เด็กมันก็มีความความฝันของมัน มันอยากได้นู่นได้นี่ ภาษาเด็ก เราอ่ะ ก็ต้องมีหน้าที่หาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อจะมาซื้อของให้เขามีความสุข พี่เป็นคนหนึ่งที่เคยด่าว่าลูกมาตลอด เออแม่มีเงินไม่มีแม่มีเงินเท่านี้ พวกหนูประหยัดประหยัดหน่อยสิ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าในขณะที่เราก็ยังไม่มีแหละ เราก็บอกเขาแบบนี้แหละ เดี๋ยวแม่จะขยันหาเงินให้ได้เยอะๆนะ มาซื้อของเล่นให้หนูเยอะๆ อ่า ถ้าหนูอยากได้ แต่อย่าไปด่าเขา ถ้าเรายิ่งด่าว่าว่าเขาชั่วว่าเขาเลว เขาก็ยิ่งเลวค่ะ จะบอกให้ แทนที่เราจะชมเขาว่าทำไมน่ารักเป็นเด็กดีจังเลย ไป ไป ถ้าเราชมเขาว่าเขาเป็นเด็กดีเป็นคนดี อ่ะ
ได้รองเท้าที่มันเป็นผ้าใส่ในบ้าน
เขาก็ยิ่งจะเป็นคนดี ลูกชายก็จะไปคิดตังค์ ชมเขาว่าเขาเป็นเด็กดี เขาเป็นเด็กน่ารักจังเลยอ่ะ เขาก็จะเป็นเด็กดี เขาจะเป็นเด็กน่ารัก ถ้าเราด่าเขานะทำไมดื้อจังเลย เขาก็จะดื้อฮะ พี่อยากจะมาทำคลิปใหม่ๆนะ เราฝึกตัวเองไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าเราต้องไปเจอคนเยอะๆ เราจะได้ไม่ต้องอาย
แม่ที่ชายลูก
อืม แบ่งเงินให้ไปทำบุญ
ที่ชาดูแม่
อืม
ที่ชาดู
แต่ก่อนก็เป็นแม่ที่ว่าลูกเยอะเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว สงสารลูก พอรู้วิธีคิดแล้วเราก็ไม่กล้าพูดกับลูกไม่ดีแล้ว คุณต้อง ให้ลูก เป็นในตามความฝันที่เขาต้องการบ้าง แล้วก็ อย่าเอาลูกเราไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นค่ะ ถ้าใครกำลังทำอยู่หยุดเลยนะคะ ด่าลูกเปรียบเทียบลูก แล้วก็อยากจะให้ลูกเป็นความฝันดังที่ตัวเองต้องการหยุดนะคะ ลูกเขาก็มีความฝันของเขาค่ะ เหมือนกับเรามีความฝันนะไม่เหมือนกัน อันนี้พี่ก็ขอจบคลิปนี้นะ บ๊ายบาย ขอบคุณรักทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ อย่าแค่ส่อง ถ้าอยากได้เงินก็ต้องมาเป็นตัวแทนด้วยกันนะคะ อย่าแค่ส่องนะคะ ทักมาค่ะทุกคน